ก็มากันอีกสักรอบนะครับวันนี้นะครับ กับชุดนี้ครับแผง คอยล์เย็นนะครับของระบบ อินเวอร์เตอร์นะครับของแอร์นะครับของแอร์ก็มากันสามแผง นะครับสามแผง นะครับก็วันนี้มาแจ้งนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ เออแล้วก็ คนที่เป็นเจ้าของนะ เข้ามากับสามแผงนะวันนี้นะครับสามแผง เหมือนกันหมดนะครับ เหมือนกันหมดลายนะครับผมสามแผง ตอนนี้ก็ อะไรไม่รู้ว่าสั่งได้ไหมนะครับ ก็ทางศูนย์นะครับ ทางศูนย์จะได้ทำการซ่อมก่อนนะครับไม่รู้ว่าซ่อมได้ไหมนะครับ นะครับเพราะว่าสั่งนานนะครับแผงชุดนี้แผงคอยล์เย็นอินเวอร์เตอร์ นะครับที่รื้อมานะครับก็มาตอนนี้ตอนนี้ ทางผมซ่อมเสร็จไปแล้วตัวหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับ ก็แผงชุดนี้มันจะมาประมาณนี้นะครับ แผง แอร์นะครับแอร์ อินเวอร์เตอร์นะครับก็มาชุดนี้นะครับ มันมาส่วนส่วนนี้นะครับส่วนนี้นะครับก็เอากันเบื้องต้นก่อนนะครับ ตอนนี้ เอส หนึ่ง เอส สอง สายสัญญาณนะครับในไฟเข้านะครับ ไอตัวนี้ก็ฟิวขาดนะครับถอดมาแล้วแต่ยังไม่ได้เช็คยังไม่ทำนะครับ ก็ซ่อมไปเสร็จไปตัวแล้วนะครับก็ มันจะมีบอร์ดชุดนี้นะครับมันจะแยกนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นบอร์ด ของคอยล์เย็นอินเวอร์เตอร์นะครับแล้วก็มา ชุดนี้นะครับชุดขับพัดลมนะครับตัวนี้ เป็น driver ขับพัดลมนะครับให้เพื่อนๆดูนะครับ เป็น driver ขับขับพัดลมนะครับ ก็ต่อหนึ่งชุดสมมติว่ามีพัดลมสองตัวก็มี driver สองตัวนะครับ แต่ที่ผมไปเจอนะครับของยี่ห้อนี้นะครับปัญหาคือ จิ้งจกเข้าได้นะครับนี่คือ สภาพซากมันนะครับนะครับ ทุกตัวที่เสียก็คือจิ้งจกทั้งหมดนะครับมาจากสัตว์เข้าไปนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ซื้อแอร์ใหม่นะครับก็ให้สังเกตนะครับ นะครับมดเข้ายังทนโอเคอยู่นะครับแต่จิ้งจกนี้แน่นอนนะครับ มดเข้า น่าจะยากต่อการ ป้องกันนะครับแต่จิ้งจกป้องกันได้นะครับ นะครับนี่ก็แผง ชุดที่ทำงานได้แล้วนะตอนนี้ตอนนี้ทำงานแล้วนะครับทางร้านได้ทำการซ่อมไปแล้วนะครับ ซ่อมไปแล้วนะครับ ก็คือบอร์ดหลักนะครับ บอร์ดหลักของคอยล์เย็นมันจะ ใช้ตัว บอร์ดอินเวอร์เตอร์แยกนะครับ ใช้บอร์ดอินเวอร์เตอร์แยกก็ดีนะครับสำหรับยี่ห้อนี้นะครับ บอร์ดมันเปลี่ยนไป ชุด driver กับบอร์ดตัวเมนบอร์ดหลักนะครับ ชุด driver กับบอร์ดหลักนะครับมันอยู่คนละชุดกันนะครับมันก็เลยเวลาเราเปลี่ยนหรือซ่อมนะครับ ทำการเปลี่ยนหรือซ่อมเกิดความเสียหายเฉพาะ สมมติว่าบอร์ดหลักเสีย driver ไม่เสียมันก็ราคาถูกกว่า ดีกว่าบอร์ดที่เป็นชุดเดียวกันหมดถูกต้องไหมครับ นะครับสำหรับ สำหรับบอร์ดชุดนี้นะครับก็ดีอยู่นะครับก็เหมือนกันชุดนี้บอร์ดคอยล์ร้อนนะครับของคอยล์ร้อน ก็ตอนนี้ชุด supply จ่าย terminal จ่ายไฟเข้าหาบอร์ดนะครับ เหมือนบอร์ดชุดนี้ก็เหมือนกันนะครับ ด้านใน นะครับเป็นบอร์ด driver มันจะแยกอยู่นะครับบริเวณนี้ มันจะแยกกันอยู่นะครับพอดีสายเข้าขอโทษด้วย มันจะแยกกันอยู่เห็นไหมเห็นชัดเจนไหม มันจะแยกกันนะครับมันจะแยกกันนะครับตัวนู้นฝั่งนู้นเป็นบอร์ด driver capacitor ใหญ่ๆอยู่เห็นไหม นะครับ capacitor ใหญ่ๆคือ บอร์ด driver นะครับมีแผง ระบายความร้อนนะครับ นะครับเป็นแผงระบายความร้อนนะครับเดี๋ยวมาดูบอร์ดอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ก็น่าจะเอ่ยเอ่ยเอ่ยชื่อได้นะครับน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ตัวนี้ถ้าสอถ้าซ่อมหรือว่าเปลี่ยนก็ถูกกว่านะครับถูกถูกกว่าเดี๋ยวไปดูอีกยี่ห้อนึง อ่าตัวนี้คืออีกอีกหนึ่งยี่ห้อนะครับที่ทางร้านได้ทำการ สลับเปลี่ยนมาซ่อมมานะครับ ไอ้ตัวนี้ก็คงรู้กันของยี่ห้ออะไรนะครับ ตัวนี้นะครับชุด driver นะครับ supply อยู่ชุดเดียวกันนะครับผม ราคาสูงตัวนี้ราคาสูงนะครับผมบอกได้เลยว่าราคาสูงนะครับผมไม่กล้าพูดว่ากี่เท่าไหร่นะครับแต่บอร์ดตัวนี้หมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นกว่าหมื่นปลายๆนะครับ นะครับดูเพื่อนเพื่อนดูครับตัวนี้ ยี่ห้อตัวดีนะครับตัวดีนะครับตัวดีดังๆเลยตัวดีเลยดังดังๆยี่ห้ออะไรครับ ตัวนี้นะครับหมื่นปลายๆนะครับตัวนี้ เอ่อเสียแล้วก็จบเลยครับนะเสียสมมติว่าทางผมซ่อมไม่ได้นะครับ ลูกค้าก็ต้องรับสภาวะจุดนี้ให้ได้นะครับว่าราคามันสูงนะครับผม แอร์ตัวนี้ราคาสูงนะครับ แล้วก็เวลาตรวจซ่อมนะครับสมมติว่าบอร์ดเสียนะครับราคาแอร์ เอ่อสมมติว่าตัวนี้ ซื้อแอร์มาประมาณ ห้าหมื่นนะครับ ค่าตรวจซ่อมก็ประมาณสองหมื่นห้านะครับ ไม่รู้ ลูกค้าบางคนก็อาจจะสู้ไม่ได้นะครับและตอนนี้ไม่รู้แผงลงมาหรือยังนะตอนก่อนหน้านี้หมื่นหมื่นปลายๆอยู่นะครับน่าจะหมื่นกลางๆตอนนี้นะครับ ก็ไม่ถูกนะครับราคาของแผงชุดนี้นะครับ นะครับเพื่อนที่ทำแอร์ด้วยกันจะรู้นะครับว่าของยี่ห้ออะไรนะครับคู่นี้นะครับผมเปลี่ยนมานะครับที่ซ่อมมานะครับแล้วมาของตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ นะครับ มาของตัวนี้ก็คือ ชุดคอยล์ร้อน เอาตัวนี้นะครับชุดคอยล์ร้อน นะครับเห็นไหมครับอุปกรณ์มันจะแยกกันนะครับซ่อมง่ายกว่านะครับ ซ่อมง่ายกว่า ซ่อมง่ายกว่าแล้วก็ เวลาเปลี่ยนก็ราคาถูกกว่าลงมาเป็นครึ่งนะครับก็เป็นเทคนิคของบริษัทนี้ นะครับบริษัท เอ่อก็ ที่ขายแอร์นะครับ ก็โอเคอยู่แต่ทางเขานะครับ ไม่มีทำระบบซีลให้ดีนะครับ เลยทำให้มีมดเข้าเอ้ยไม่ใช่มดเข้านะครับ ขอโทษขอโทษ จิ้งจกนะครับ เข้าแล้วก็เสียบอร์ดเสียไปหลายชุดนะครับ นี่ผมรื้อมาซ่อมที่ร้านนะครับ ผมซื้อมาซ่อมซื้อรื้อมาซ่อมที่ร้านนะครับ ก็ส่วนนี้เสร็จไปตัวแล้วนะครับทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อย ไฟ driver ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับนะครับ เดี๋ยวก็เอาไปลองใส่ดูนะครับ พัดลมทำงานนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เสร็จไปบอร์ดก็เหลืออีก สองบอร์ดสำหรับบอร์ดคอยเย็นนะครับ ก็เหลืออีกสองบอร์ดนะครับ ก็ร้านช่างอาจจะรกนิดนึงครับ ธรรมดานะครับ ก็เหลืออีกชุดนี้นะครับ ชุดนี้แล้วก็บอร์ดชุดนู้นแล้วก็จดบอร์ดไฟร้อน ถ้าซ่อมไม่ได้ก็ทางผมต้องส่งซ่อมนะครับ หรือว่าสั่งสั่งของมาเป็นชุดนะครับ ก็ สำหรับบอร์ด ชุดคอยเย็นมันก็แยกนะครับ แยก driver นะครับ เห็นไหมมันแยก driver เป็นสองตัวนะครับ ต่อหนึ่งชุดนะครับ นี่คือมาชุดหนึ่ง ส่วนนี้คือชุดหนึ่งนะครับ นี่ driver เข้าหาพัดลมนะครับ ก็พัดลมคอยเย็นอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ พัดลมคอยเย็นอินเวอร์เตอร์นะครับ อ่าก็ประมาณนี้ครับสำหรับแอร์แขวนนะครับแอร์แขวนสามหก สองสี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับแอร์แขวนนะครับพัดลมอยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นพัดลมอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็ใช้ driver ตัวนั้นนะครับ ขับนะครับ อ่าก็ใช้ driver ตัวนี้นะครับ เป็นตัวขับนะครับ เป็นตัวขับพัดลมนะครับ ใช้ driver ตัวนี้หนึ่งชุด ต่อพัดลมหนึ่งชุดหนึ่งตัวนะครับ ก็สมมติว่าพัดลมสองตัวต้องใช้ driver สองตัว อ่าเพื่อนคงเข้าใจนะครับ ตัวนี้เป็น driver ขับมันนะครับ โอเคนะครับ ก็หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ ไม่รู้กล้องชัดไหมนะครับ ก็เป็นดีเป็นเรื่องดีนะครับ เราไม่ต้องเปลี่ยนทุกชุดนะครับ เปลี่ยนเฉพาะอุปกรณ์ที่เสียนะครับ ถูกต้องไหมครับ ก็มาประมาณนี้ก็เราพอเวลาเราซ่อม เราก็ตัวไหนเสียเราก็เปลี่ยนเฉพาะตัวนั้นนะครับบอร์ด main ตัวนี้ supply main supply หนึ่งชุด นี่บอร์ดสั่งนะครับ บอร์ดสั่ง อี ซี ยู อยู่นี่นะครับนะครับ แล้วก็ชุด switching อยู่นี่นะครับ ชุดตัดต่อชุด เชื่อมต่อข้อมูลนะครับก็ใช้อยู่นี่นะครับ เป็นปริ้น เหมือนปริ้นคล้ายๆปริ้นหน้าเดียวนะครับ แต่ก็เป็นสองหน้าด้านล่างก็มีมีปริ้นอยู่แต่ว่าอุปกรณ์วางน้อยนะครับ ก็ของยี่ห้อนี้ผมดูซ่อมไม่ถึงกับยากนะครับ นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนมี วิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์อยู่บ้างแล้วนะครับ ก็พอไปได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูปริ้นปริ้นของยี่ห้อตัวดีนะครับ ส่วนปริ้นของยี่ห้อตัวดีนะครับ เพื่อนดูนะครับ นะครับ มันจะมีอุปกรณ์ฝังอยู่นะครับ เห็นไหม ไม่รู้เห็นหรือเปล่า มันจะมีพวก resistor capacitor เล็กๆฝังอยู่นะครับ ก็คือตัวนี้คือปริ้นสองหน้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับตัวนี้ โอกาสซ่อมเพื่อนยากยากนะครับตัวนี้ driver กับ ชุดแปลงกระแสอยู่นี่นะครับชุดนี้อยู่นี่ครับ ก็พลิกมาฝั่งนี้ก็รุ่นนี้มันจะใช้พัดลมนะครับเป็นตัวไม่ใช่พัดลมโทษที ใช้ คอยเย็นนะเข้ามากดอยู่ในในบริเวณตัว แผ่น sink ระบายความร้อนเพื่อระบายความร้อนให้กับตัว ไอ จี บี ที นะครับ ประมาณนั้นนะครับนะครับก็ชุด driver ก็อยู่ชุดเดียวกัน supply อยู่ชุดเดียวกัน นะครับก็ซ่อมยากตัวนี้นะครับราคาก็สูงนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนจะเลือกใช้หรือเลือกทำนะครับก็พอเป็นพอเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่อยู่วงการช่างนะครับพอเป็นแนวทางกันนะครับ นายช่างก็ไม่ได้เก่งนะครับ นะครับแต่ก็เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ทำงานเกี่ยวกับแอร์นะครับ แล้วก็สรุปนะครับสรุปสรุปก็คือ สำหรับยี่ห้อตัวนี้นะครับ สำหรับยี่ห้อตัวนี้ ของชุดนี้นะครับที่ที่นายช่างซ่อมอยู่ชุดล่าสุด มันดีตรงเราสามารถเปลี่ยนอะไร นะครับแล้วก็บอร์ดก็ทำไม่ละเอียดมากนะครับ ก็โอเคอยู่ยี่ห้อนี้นะครับ แล้วก็ของยี่ห้อตัวดีก็บอร์ดอยู่ชุดเดียวกันหมดนะครับเวลาซ่อมครั้งหนึ่งก็ลูกค้าอ้วกนะครับ ลูกค้าจะอ้วกเราก็จะอ้วกด้วยเพราะว่าค่าของแพงมากนะครับ นะครับชุดหมื่นกว่าบาทนะครับผมก็สรุปก็ของยี่ห้อตัวดีหนึ่งนะครับ ยี่ห้อตัวดีก็ของดีนะครับไม่ใช่ของไม่ดีแต่ว่าเวลาซ่อมนะครับ เกิดมีมดเข้ามีอะไรนะครับ อ่าอยู่รวมกันหมดเลยชุด supply ชุด driver นะครับ supply driver บอร์ดควบคุมนะครับ ชุดเอ่อ อี ซี ยู ควบคุมสั่งการอะไรอยู่ชุดเดียวกันหมดเลยนะครับนะครับก็ลำบากนิดนึงนะครับเวลาซ่อมนะครับซ่อมยากนิดนึงครับ ต้องของเล็กชิ้นเล็กๆนะครับแล้วก็อยู่รวมกันนะครับแต่ถ้าสำหรับชุด สำหรับชุดนี้นะครับ ก็มันดีอย่างเราก็สามารถเปลี่ยนทีละทีละตัวได้นะครับราคาซ่อมอาจจะไม่สูงมากนะครับ ถูกต้องไหมครับ ก็วันนี้ก็พอเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ซ่อม แล้วก็ ลูกค้านะครับได้ทำความเข้าใจนะครับว่าบางครั้งอะไรก็ราคาสูงนะครับ สำหรับอินเวอร์เตอร์นะครับแล้วก็ ผมก็ไม่ได้เก่งตอนนี้พยายามวิ่งชนมันนะครับพยายามวิ่งชนมันนะครับ เพราะแต่ละรุ่น โค้ดก็ไม่เหมือนอาการก็ไม่ค่อยเหมือนนะครับ แต่เราก็พยายามศึกษาพยายามจับมันบ่อยๆนะครับเดี๋ยวเราก็จะเป็นจะเก่งเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้นายช่างซ่อมได้ กับร้านอินเตอร์เซอร์วิสแอร์สุราษฎร์นะครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม หก หก ศูนย์ สาม นะครับใครสนใจงานแอร์ตู้เย็นตู้แช่สุราษฎร์ธานีนะครับ ครับรับหมดนะครับผมรับหมดนะครับ ก็บริการตรวจซ่อมนะครับสำหรับตู้แช่ก็นอกสถานที่นะครับ ออกนอกสถานที่นะครับ โดยช่างชำนาญงานนะครับชำนาญงานนะครับ ผมโดยช่างช่างเขียวสุราษฎร์นะครับ ช่างเชษนะครับ ผม แล้วก็พี่หนุ่มนะครับ ช่างหนุ่มนะครับ ผม สำหรับงานตู้แช่นะครับ ก็ได้หมดทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ตัวล่าสุดอินเวอร์ก็ทำกันอยู่ตอนนี้นะครับ แต่ก็ยังไม่เก่งนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม